สมหวัง
ค่ะวันนี้เปากับน้องเด่นคุณนะคะ ก็มาถ่ายมิวสิกวิดีโอนะคะเพลงใหม่ของสมหวังเงินสั่งได้นะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าคนแรกที่ไว้ใจยังไงก็สมหวังค่ะ
ครั้งนี้นะครับพิเศษเป็นอย่างยิ่งเพราะได้คุณเปาวลีมาเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของทางสมหวังเงินสั่งได้ด้วยนะครับผมการถ่ายครั้งนี้อลังการมากๆ
เปาก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะคะ เป็นสมาชิกใหม่ค่ะของชุมชนสมหวังค่ะแล้วก็ได้มาเห็นความสุขนะคะ
ครับ
แล้วก็ความสมหวังของพี่ๆทุกสาขาอาชีพเลยวันนี้ happy มากๆค่ะ
และ เอ็ม วี ตัวนี้นะครับผมเป็น เอ็ม วี ที่ต่อยอดจาก เอ็ม วี ตัวก่อนหน้านี้นะครับเป็นการถ่ายทอดเรื่องของความไว้วางใจของชาวชุมชนสมหวังที่พร้อมจะช่วยเหลือกันทุกด้านเลยครับ
ไว้ใจ
สำหรับใครนะครับที่มีเรื่องเดือดร้อนใจนะครับผมเนี่ยอยากให้มารับชม เอ็ม วี ตัวนี้กันเลยนะครับผมเพราะว่า เอ็ม วี เนี้ยเนี่ยจะมี energy ดีๆบางอย่างให้ทุกท่านเลยพวกเราตั้งใจกันมากเลยครับ
ใครที่ชม เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วมี story มีเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับ เอ็ม วี ใครยังมีความกังวลใจนะคะ อยากบอกว่าให้ไปปรึกษากับทางสมหวังเงินสั่งได้เลยนะคะ น้องๆที่ประจำแต่ละสาขานะคะ ยินดีต้อนรับแล้วก็ยินดีที่จะช่วยให้ทุกคนสมหวังสมหวังแล้วก็สมหวังค่ะ
ฝากรับชม เอ็ม วี คนแรกที่ไว้ใจยังไงก็สมหวังได้ทางช่อง YouTube ของ Grammy Gold Official แล้วก็ทาง YouTube Facebook ของสมหวังเงินสั่งได้ครับ
สามารถรับฟังนะคะได้ทาง JOOX Spotify นะคะ
โอ้
หรือว่าเข้าไปเล่นแผ่นเสียงค่ะ ได้ทาง TikTok นะคะ อยากให้ทุกคนเข้าไปเล่นกันเยอะๆ แล้วก็มาฟังเพลงพวกเรากันเยอะๆด้วยนะคะ ขอให้สมหวังสมหวังสมหวัง
แต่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 สมหวังสมหวังเงินสั่งได้
แล้วมาเป็นชุมชนสมหวังกับพวกเรานะคะ
และมาเป็นชุมชนสมหวังกับพวกเรานะครับ